ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ยูฟ่า เก้าห้าห้า ลุ้นมันครบทุกลีก แอดไลน์มาเลยที่ แอท ยูฟ่า เก้าห้าห้า ลิงก์อยู่ที่ First Comment เลยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ราคาสบายกระเป๋ายูเวนตุสโอเคขายมอยเซ่คีนให้ฟิออเรนติน่า ฟาบริซิโอ โรมาโนเยี่ยวข่าวลูกหนังคนดัง ประกาศ here we go แล้วว่ายูเวนตุสตกลงขายมอยเซ่คีนให้กับฟิออเรนติน่าเรียบร้อยที่ราคาเบื้องต้นสูงกว่า ห้าร้อย ล้านบาทเพียงเล็กน้อยยูเวนตุสสโมสรยักษ์ใหญ่จากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีบรรลุข้อตกลงขายมอยเซ่คีนกองหน้าชาวอิตาเลียนให้กับฟิออเรนติน่าสโมสรเพื่อนร่วมลีกเป็นที่เรียบร้อยที่ราคา สิบสาม ล้านยูโรหรือประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทตามการรายงานข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวแวดวงฟุตบอลที่น่าเชื่อถือได้นะครับโรมาโนคอนเฟิร์มดีลนี้ผ่าน X พร้อมระบุเสริมว่าค่าตัวการย้ายทีมของหัวหอกวัย ยี่สิบสี่ ปีเมื่อรวมโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆแล้วจะเพิ่มขึ้นไปแตะหลัก สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หกร้อย ล้านบาทนะครับและจะไปสูงถึง สิบแปด ล้านยูโรหรือประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทด้วยแต่เงื่อนไขโบนัสอีก สาม ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทนั้นเป็นเงื่อนไขที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆนอกจากนี้โรมาโนระบุว่าคีนจะลงปากกาสัญญาแบบระยะยาวกับม่วงมหากาฬนะครับทั้งนี้มอยเซ่คีนอยู่กับยูเวนตุสตั้งแต่ระดับเยาวชนอยู่ค้าแข่งกับม้าลายสองช่วงคือในปี สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเก้า และก็ สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสี่ มีสถิติลงเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นัดและทำไป ยี่สิบสอง ประตูนะครับ เสริมเกมรุกสเปอร์เตรียมยื่นซื้อเอเบเรชีเอเซ่หลังจากจบยูโร มีรายงานข่าวว่าไก่เดือทองท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมจะยื่นซื้อเอเบเรชีเอเซ่แข่งตัวรุกทีมชาติอังกฤษของสโมสรคริสตัลพาเลสทีมคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกหลังจากจบศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เอเซ่ทำงานได้อย่างโดดเด่นกับคริสตัลพาเลสโดยยิงไป สิบเอ็ด ประตูกับอีก หก แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบเอ็ด นัดในฤดูกาลที่แล้วจนทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำและล่าสุดก็มีรายงานข่าวจาก The Athletic ระบุว่าท็อตแนมฮอสเปอร์เตรียมจะทุ่มเงินเพื่อคว้าตัวเอเซ่มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ภายหลังจากแข้งตัวรุกรายนี้เสร็จสิ้นภารกิจในการรับใช้ทีมชาติในการลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ท็อตแนมฮอสเปอร์ที่คุมทีมโดยอังเก้ปอสเตโคกลูมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะทีมคู่แข่งในการคว้าแข้งตัวรุกรายนี้มาร่วมทีมและทัพกระเดือทองก็พร้อมจะทุ่มเงินจ่ายค่าฉีกสัญญาของเขาซึ่งเชื่อว่าอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์นะครับสำหรับเวลานี้เอเบริชิเอเซ่กำลังโฟกัสในการช่วยทีมชาติอังกฤษสำหรับการลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งทัพสิงโตคำรามมีโปรแกรมเจอกับสโลวาเกียในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายซึ่งจะเตะกันในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เวลา ห้าทุ่มตรงนะครับ แฟนผีว่าไงแปเชหวนสนใจคว้ามาคัสแรชฟอร์ด เดอะมิเรอร์สื่อของอังกฤษรายงานข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงยักษ์ใหญ่จากศึกลีกเอิงฝรั่งเศสให้ความสนใจจะคว้าตัวมาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าดาวดังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาร่วมทัพจากรายงานข่าวระบุว่าแปเชเตรียมกลับมาให้ความสนใจในตัวมาคัสแรชฟอร์ดอีกครั้งโดยพวกเขาชื่นชอบในตัวแรชฟอร์ดมานานแล้วและก่อนหน้านี้ก็เคยพยายามจะสัญญากับนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้แต่สุดท้ายเขาตัดสินใจรับใช้ทีมปีศาจแดงต่อไปสำหรับแรชฟอร์ดระเบิดฟอร์มยิงได้ สามสิบ ประตูให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม แต่ทว่าฤดูกาลล่าสุดเขาทำงานได้อย่างน่าผิดหวังทำให้มีการคาดการณ์กันว่าปีศาจแดงพร้อมจะรับฟังข้อเสนอขอซื้อตัวดาวยิงรายนี้หากมีทีมที่ยื่นเข้ามาซึ่งนั่นทำให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงเตรียมกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสริมแกร่งแดนกลางแมนยูติดต่อแปเชสำหรับการเซ็นสัญญาอูกาเต้ ผู้สื่อข่าวระดับสูงออกมารายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ติดต่อพูดคุยกับปารีสแซงต์แชร์กแมงยักษ์ใหญ่จากศึกลีกเอิงฝรั่งเศสอีกครั้งถึงการเซ็นสัญญาคว้าตัวมานูเอลอูกาเต้มิดฟิลด์ตัวรับชาวอุรุกวัยอูกาเต้กองกลางในวัย ยี่สิบสาม ปีมีข่าวลือสำหรับการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเขามีข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรโดยเฉพาะยักษ์ใหญ่ในอังกฤษจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวระดับ tier หนึ่งแต่ออกมารายงานข่าวว่ายอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดและปารีสแซงต์แชร์กแมงติดต่อหากันอีกครั้งในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาสำหรับการสัญญามานูเอล อูกาเต้รายงานข่าวระบุเพิ่มเติมว่ากองกลางวัย ยี่สิบสาม ปีพร้อมจะย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าทัพปีศาจแดงจะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตามสำหรับอูกาเต้ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทัพแปเชด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วโดยลงสนามให้กับยอดทีมจากฝรั่งเศสไปทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด เกมในทุกรายการและทำไป สาม แอสซิสต์นะครับ ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม